ผังเมืองรวมเป็นเหมือนแผนที่ในการพัฒนาเชิงกายภาพ ที่หลายคนอาจจะมองว่าไกลตัว ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อมีการประกาศใช้ ทุกคนต้องทำตาม
ทางกรมโยธาธิการ เขาก็มีวัตถุประสงค์ว่า เมื่อนครพนมบ้านเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วเนี่ย การพัฒนาบ้านเมืองต่างๆก็จะต้องมีการปรับปรุง ในเรื่องของผังเมืองรวมด้วยเช่นเดียวกัน ตรงไหนในเขตเมืองของเรา ตรงไหนจะเป็นบ้านพักอาศัย จะเป็นสถานที่ราชการ จะเป็นสถานที่สำหรับการลงทุน อันไหนจะให้มีการก่อสร้างในเรื่องของอาคารพาณิชย์ อาคารโรงแรมต่างๆจะอยู่ตรงไหนต่างๆเนี่ย อันนี้โยธาธิการจังหวัดเขาก็เล็งเห็นแล้ว บ้านเราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามอำเภอด้วยกัน มีของอำเภอเมืองมีท่าอุเทนแล้วก็บ้านแพง สามแนวตะเข็บเนี้ยนะครับจะเป็นด่านสำคัญในการที่เราจะทำการค้าระหว่างประเทศ ดังนั้นในวันนี้ นะครับทางกรมโยธาธิการเขาจึงเชิญพวกเรามาเนี่ยท่านทั้งหลายมาเนี่ย มาช่วยกันดูที่ครับว่า ผังเมืองสีที่เขาจะขีดเนี่ยแต่ละสีตรงนี้สีชมพูสีเขียวสีอะไรต่างๆอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยตรงนี้เป็นที่การเกษตรตรงนี้เป็นที่อุตสาหกรรมต่างๆเหมาะไหม พวกเราจะต้องมาช่วยกันดู เพราะว่า เมื่อประกาศเป็นเขตผังเมืองรวมแล้ว ต่อไปนี้แหละพวกเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้นั่นก็คือ จะต้องทำตามผังเมืองที่เขาวางไว้ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียว ท่านคหบดีอยากจะทำโรงแรมก็ทำไม่ได้ ตรงนี้เป็นสีชมพูตรงนี้เป็นสีเหลือง นี่แหละครับดังนั้นวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับพวกเราที่จะต้องมาช่วยกันดู ช่วยกันวิเคราะห์ดูว่าการที่เราที่ทางกรมโยธาธิการเขาร่างผังมาให้เนี่ยอันนี้เป็นร่าง วันนี้เนี่ย เขามารับฟังความคิดเห็นว่าไอ้ที่เขาร่างทำให้มาเนี่ยเหมาะสมไหม สำหรับ กรมโยธาก่อนที่จะมาออกแบบได้เนี่ยเขาก็ได้มีการศึกษาได้มีการลงพื้นที่ ได้มีการสอบถามพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นไปแล้วล่ะในเบื้องต้น แต่วันนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่เขาจะต้องมารับฟังความคิดเห็นจากพวกเรา ในฐานะที่คนอยู่ในพื้นที่ ว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไร จึงได้จัดโครงการรับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะทำประกาศฉบับนี้ขึ้นมา ดังนั้นวันนี้ครับทุกท่านในห้องนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญนะ ในการที่จะกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัดบ้านเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะห้าปีสิบปีข้างหน้า วางยาวไปจนถึงสิบปียี่สิบปีห้าสิบปีข้างหน้าเลยนะครับจึงเป็นเรื่องสำคัญ ขอให้ทุกท่าน ได้ให้ความคิดเห็นได้ให้ข้อเสนอแนะ ให้มันเหมาะสมกับการที่เราจะพัฒนา จังหวัดนครพนมของเราในอนาคต ทุกท่านจะต้องให้ช่วยกันดูครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ มีความเหมาะสมมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่า ต่อไป จะมีนักลงทุนเข้ามาบ้านเรา อีกเยอะมาก เราเป็นเมืองรอง แต่สโลแกนใหม่ก็คือว่า มาเมืองรองไม่จองไม่มีที่พักนะครับนี่คือสโลแกนใหม่ เราเต็มจริงๆวันนี้นะครับเราเต็มจริงๆดังนั้น สิ่งที่อยากจะเรียนท่านครับว่า บ้านเรากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาในทุกมิติ เราเองเราก็อยากจะทำให้บ้านเมืองของเรานั้นมีความเจริญ ทัดเทียมกับจังหวัดอื่นเขา ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ทุกท่านได้มาช่วยกัน คาดว่าจะมาแปดสิบเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเกินร้อยแล้ว นะน่าจะเกินนะนี่ก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องของผังเมืองรวมด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเมื่อมีการเปิดเวทีประชาคม เราทุกคนก็ควรที่จะไปเสนอความคิด ให้ความเห็น ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อจะได้เป็นไปตามความต้องการของตนเองและส่วนรวม